สวัสดีพี่น้องครับผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องทิดบ๊อบบี้เพื่อวิตามินครับวันนี้อยู่ที่หน้าวัดป่าเทวาพิทักษ์นะครับวันนี้สิพามาเยี่ยมชมตลาดพระเครื่องนะครับ เพราะว่าทุกวันเสาร์หรือทุกๆวันนะครับทางหน้าวัดป่าเทวาพิทักษ์นะครับอำเภอจังหารก็จะมีตลาดพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาชมตลาดพระเครื่องนะครับ แผงพระแผงนี่นะครับถ้าว่าถึงเรื่องพระเครื่องในยุคนี้ก็หลายครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่มหาศิลาครับกำลังมาแห้งนะครับนี่มาเยี่ยมชมแผงนี่ครับ นี่คือแผงพระแผงนี่อัน
ครับผม
ไม่อยากใส่เนาะครับแผงนี่ทีมงานเฮา
โอ้แผงนี่มาจากร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
จากร้อยเอ็ดเพราะว่าขออนุญาตถ่ายลง YouTube
ครับครับ
นี่เด้อครับเด้อ
ครับผม
ของเฮามีเกจิอาจารย์องค์ใดที่เป็นเด่นๆนะครับแผงเฮามีหยังที่นำเสนอบ่
แบบไหนล่ะครับส่วนมากหลวงปู่ทวดนะครับ
หลวงปู่ทวดวัดใดวัดวิมล
วัดช้างให้ครับ
วัดช้างให้โอ้ครับผม
ทวดนี่หลวงปู่ทวดนะครับ
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับถ้าเป็นบ้านเฮาก็เจ้าก็วัดวิมลเนาะหลวงปู่ทวดสายอีสานนะครับผมนะครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแผงพระนะครับอยู่หน้าวัดป่าเทวพิทักษ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็เอาขอถามแทนพี่น้องในมีบ่เกาะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาที่กำลังเป็นกระแส
บ่มีครับ
หายากเนาะ
ครับหายากครับผม
ครับเพราะว่าสมือซื้อฮอดใบจองกันบ่อยู่ขอนแก่น
ครับ
เหรียญเหนือดวงสอง
เนี่ยครับต้องข้างในครับไอ้ต้อง
นะครับผม ครับครับครับ
มีอยู่ข้างในหลวงปู่ศิลา
ครับนี่คืออีกแผงพระแผงหนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาเบิ่งแผงนี้ครับผมครับแผงนี้เอาเจ้าของเพิ่นไปใส่แล้วนี่เหลือแต่แผงก็ว่าไปยังครับ มาเยี่ยมชม
ครับผมครับผม
ครับพอดีขออนุญาตถ่ายยูทูบไปเลยครับเด้อมา
ครับไปเลยครับตามสบายเลยครับ
เยี่ยมชมแผงพระ หน้าวัดป่าเทวพิทักษ์นะครับ
ครับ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 เผยแผ่
ครับ
พุทธศาสนา
นะครับขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะครับ
ครับผมครับผม
ว่าจะเอาไปส่งแชร์ไปในกลุ่มพระเครื่องต่างๆของเฮามีเกจิอาจารย์เด็ดๆองค์ไหนนะครับ
พระอาจารย์สุริยันครับแล้วก็ผู้จี
รุ่นใดรุ่นใดอาจารย์สุริยัน
พระอาจารย์สุริยันในนางท่านครับ
นางพาน
สีม่วง
นางพานเปิดไลฟ์วันไหนนี่
2,000ครับ
นางพานเพราะว่า
แล้วก็เหรียญยืนครับ
เหรียญยืนหนึ่ง
เหรียญยืน
เหรียญยืนหนึ่งของหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันพระวชิรญาณวิสิทธิ์
แม่นครับ ครับ
เพราะว่าผมก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นด้วยกัน
ครับ
<laughs> ยืนน้ำผมก็อีกยืนน้ำผมก็คือหนึ่ง
เหรีย ญผู้เจ
<laughs> เพราะผมมันสายเก็บนะ
ครับครับ
ครับผมเหรียญอาจารย์สุริยัน
แล้วก็มีปู่เจ
หลวงปู่เจกาฬสินธุ์กำลังดัง
ไว้
อ๋อครับ
พระอาจารย์สุริยันนี่ก็บ่ขายนี่
ครับ
เพิ่นให้มากเก็บไว้ครับ
ผมก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นด้วยกันครับน้ำผมก็หลายรุ่นอยู่
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ผมเก็บไว้นะครับ
ครับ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 
<laughs> มีบ่พระอาจารย์ต้อมวัดอันแผงเฮามีบ่
บ่ครับอาจารย์ต้อมบ่มีครับ
เพราะว่า
ผมทุนหน่อยครับเอาพระอาจารย์ต้อมเขาแผงบ่ได้
แม่นครับคือบอกตรงๆเนาะป๋าเนาะตามภาษาพระเครื่องเนาะถ้าเฮาซื้อมาราคานี่เฮาก็ต้องขายบวกอีกจักหน่อยบางทีถ้าเฮาซื้อมาแพงๆมันก็ขายไปยากเข้าใจอยู่ครับผม
ทุนหน่อย แมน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  ไปยาก แมน เพราะว่าห้องแผงหน่อยห้องแมนแผงไงครับ
ครับเข้าใจครับผม นี่ก็เป็นแผงพระนะครับตลาดพระเครื่องหน้าวัดป่าเทวพิทักษ์นะครับจังหารบ้านเล่ากล้วยนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะพระเครื่องนะครับ ก็มาเบิ่งกันได้นะครับ นี่อีกแผงหนึ่งครับพี่น้องครับ ผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังก็มาเบิ่งกันได้นะครับ แผงเฮามาจากไสน้อป๋านี่
มาจากอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอ้โอ้บ่ไกลกันเนาะ
ครับผมครับ
มีหยังเด็ดๆแน่มานี่แผงเฮา
ครับคนกาฬสินธุ์อำเภอกมลาไสยก็มีพระฟ้าแดดนี่แหละครับ พระฟ้าแดด
เอามีว่าเหรียญหลวงปู่เจ้าท่า
หลวงปู่เจ้าท่าก็มีครับ
<laughs>
รุ่นที่ 3ครับนี่ครับ
รุ่นที่ 3เนาะ
รุ่นที่ 3หลักๆก็เป็นพระฟ้าแดดแหละครับผมครับพระบ้านท่ากลางไอ้หลวงปู่เจ้าท่า
พระฟ้าแดด ครับผม ครับ
แล้วก็มีไอ้กิ่งเนื้อเงิน
ครับ
ไอ้นี่สร้างไอ้เขาเอิ้นว่ากิ่งสร้างโรงพยาบาลของพระอาจารย์ถาวร
โอ
สร้างครับเป็นเนื้อ้เงิน
ครับผม
มาปลุกเสกก็เอาที่หลักๆก็คือพระอาจารย์ถาวรหลวงปู่คูณหลวงปู่เปิ้นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผมมีแจกพ่อแม่ครูบาอาจารย์
นี่ครับปลุกเสกครับ ครับ แล้วก็มีหลวงพ่อหนูอินน้ำครับ
หลวงปู่หนูอินกิตติสาโร
ครับ ครับ
วัดป่าพุทธมงคล
ครับพุทธวัดป่าพุทธมงคลครับ
ครับตำบลลุบ ครับ
ครับ หลักๆ
กาฬสินธุ์ก็ดังๆหลายองค์อยู่เด้ล่าสุดคือกับหลวงปู่เจว่ากำลังมา
หลวงปู่เจก็กำลังมาครับ
ครับหลวงปู่เจแล้วก็หลวงปู่เวิร์นเนาะ
หลวงปู่เวิร์น หลวงปู่เวิร์นก็มีหลักๆก็มีอยู่ครับอยู่ในกระเป๋านี่เฮานี่ล่ะเป็นเหรียญที่แจกเหรียญแจก
ครับครับ พบพ่อกับแผงเฮาทุกวันเสาร์บ่หรือทุกมื้อ
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์เนาะครับผมมีโอกาสจังมา
ทุกวันเสาร์ ครับ
พบพ่อกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าผมก็กำลังถ่ายลงช่อง YouTube
ครับ
เพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อนี่ให้
ครับเพื่อว่าอยากเสาบูชา
ครับผม
ก็ติดมาเบิ่งมองนี่ทุกวันเสาร์
การราคาก็สามารถเว้าจากันได้ต่อรองกันได้เนาะป๋าเนาะ
ครับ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 
ครับผม
องค์ที่แพงๆกะลดได้นิดหน่อย
เออเนาะ
พอจอมก้อยนี่แหละครับ
แบบว่าเขาอยู่ได้เขาอยู่ได้เนาะครับเนาะ
ครับแบ่งหาว่าแบ่งปันกัน
ครับแมนครับ
แบ่งให้ย่างได้ครับ
แมนครับผม ครับขอบคุณหลายครับ
สำเร็จ ครับผมครับครับขอบคุณครับครับครับ
ครับเดี๋ยวผมจะ ไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ครับผมครับ
นี่ก็จะรวมๆนะครับมีหลายแผงเลยล่ะนะครับผมตลาดพระเครื่องวัดป่าเทวพิทักษ์นะครับโอ้นี่ก็อันนี้ก็แผงใหญ่ครับนี่ครับ แผงใหญ่เลยนะครับแผงนี่ก็มีหลายเกจิอาจารย์ให้เลือกนะครับผมก็จะประมาณนี้พี่น้องมีโอกาสก็มาเบิ่งกันได้นะครับก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะเอาจังได้คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งผ่านช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับผมบอกกันไหมในโอกาสต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกับคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับยอดการติดตามยอดกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ครับสวัสดี